คำถามที่มนุษย์ถามกันมาทุกยุคทุกสมัย คือคำถามว่า ตายแล้วไปไหน บางคนกลัว บางคนสงสัย บางคนอยากรู้เพื่อเตรียมใจ หรือเพื่อดูแลคนที่จากไป พระพุทธเจ้าพูดถึงอนิจจัง คือความไม่เที่ยง อนัตตา คือความไม่เป็นตัวตนถาวร และความทุกข์ ความตายเป็นหนึ่งในหลักของความไม่เที่ยง เป็นการสิ้นสุดของสภาพทางกายและใจ หรือที่เรียกว่า รูปขันธ์และนามขันธ์ แต่คำถามคือ จิตหยุดไหม ในทางพระพุทธศาสนา พูดถึงกระบวนการของจิต และการเกิดดับของจิตเป็นลำดับ พูดถึงความต่อเนื่องของผลกรรม กรรมคือสิ่งที่เราเคยทำ ซึ่งจะมีผลต่อสภาพถัดไป เรียกการเกิดและตายนี้ว่า สังสารวัฏ การเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป และการเกิดขึ้นใหม่ เป็นวงจรที่ยึดติดกับตัณหา คือความอยาก และอวิชชา คือความไม่รู้ หากเรายังมีความอยาก ย่อมยังมีเหตุให้เกิดการต่อเนื่อง การตายจึงไม่ใช่คำว่า จบทั้งหมด ในทางธรรมะ กระแสของเหตุและผล ยังมีต่อเมื่อกรรมยังมีผลอยู่ กรรมมีผลแบบไหนกับชีวิตหลังความตาย กรรมคือการกระทำทั้งทางกาย คำพูด และทางใจ กรรมไม่ได้เป็นการลงโทษ หรือเป็นรางวัลจากเทพ แต่มันเป็นผลจากเหตุ จากสิ่งที่เคยทำ หากเราทำดี ผลดีจะตามมา ทำไม่ดี ผลไม่ดีจะตามมา ในทางพระพุทธศาสนา เปรียบเทียบการเกิดว่า เป็นดวงไฟที่ถูกพัดจากที่หนึ่ง ไปยังอีกที่ ช่วงเวลาระหว่างการตายและการเกิดใหม่ เรียกกันว่า ปฏิสนธิจิต หรือวิญญาณเกิดใหม่ ผลของกรรมเป็นสิ่งที่กำหนดในการเกิดใหม่ เป็นผลจากสิ่งที่เราเคยสร้าง หากเราเต็มไปด้วยเมตตา เราก็มีแนวโน้ม ไปเกิดใหม่ในที่สุขสบาย ถ้าเราเต็มไปด้วย ความโกรธ ความโลภ เราก็อาจจะไปเกิดสู่ความทุกข์ต่อ เมื่อเราตาย สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ขันธ์ 5สูญสลาย ร่างกายหยุดทำงาน แต่จิตของเรายังมีอารมณ์ ความทรงจำที่ตกค้างอยู่ กระบวนการเหล่านี้เป็นตัวเชื่อมโยงไปสู่ผลต่อไป การเข้าใจอย่างนี้ทำให้เรามีวิธีรับมือกับการจากไป เราอาจจะไม่ได้ยอมรับความสูญเสีย แต่เราเรียนรู้ว่ามีขั้นตอนของการปล่อยวาง การระลึกถึง และการเจริญเมตตา การทำพิธีทางศาสนา การอุทิศบุญ พระพุทธเจ้าพูดถึงความตาย และการเตรียมตัวตายหลายครั้ง เช่นการสอนให้ทำใจไม่ยึดติด แสดงให้เห็นถึงการปฏิบัติที่นำไปสู่การดับทุกข์ได้จริง พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราพิจารณาความไม่เที่ยง ฝึกสติ และทำความดี เพื่อให้ในวาระสุดท้าย ก่อนที่จะสิ้นลม จิตของเราได้ไปในทางที่ดี หรืออย่างน้อยที่สุด ก็ไม่ถูกครอบงำ ด้วยความโกรธ ความกลัว หรือความละอาย หลายคนกลัวการตาย กลัวการสูญเสียคนที่เรารัก กลัวความเจ็บปวด การฝึกตามแนวทางของพระพุทธศาสนาสามารถช่วยได้ หมั่นฝึกสติและการพิจารณาความไม่เที่ยง ทำให้เราเข้าใจว่า อะไรควรยึด และอะไรควรปล่อย ฝึกเมตตา และการทำกุศล ทำให้ใจเราผ่อนคลาย เมื่อถึงช่วงสุดท้ายของชีวิต วิธีฝึกปฏิบัติที่สามารถนำไปใช้ได้จริง 1. ทำบัญชีใจ คิดถึงความสัมพันธ์ สิ่งที่ยังค้างคาใจ พูดคำขอโทษ ขอบคุณ กับคนที่คุณนึกถึง 2. ปฏิบัติธรรม ฝึกนั่งสมาธิ ฝึกสติรู้ลมหายใจ 3. จัดการเรื่องงาน เอกสาร ทำพินัยกรรม จัดการสิ่งที่ควรจัด จะได้ลดภาระให้คนด้านหลัง 4. ฝึกการให้ คือการให้ความดี ให้ความรัก ความตาย คือความไม่เที่ยง ถ้าเราพิจารณาได้ดังนี้ เราก็ควรทำชีวิตให้มีความหมาย มีคุณค่าทุกการกระทำ ผลของกรรม คือผลของเจตนา การทำดีจะช่วยให้เราพบเจอแต่สิ่งที่ดี ทั้งโลกนี้และโลกหน้า การฝึกสติและเมตตา ช่วยเตรียมใจให้เราพร้อมก่อนตาย ขอให้ทุกท่านดำเนินชีวิตด้วยความสุข ความสงบ และมีสติ